โทรศัพท์ใกล้เขาพี่แนน ไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้
แกะ
เข้ามาเลย
อ่ะเข้าไป
ให้พี่แนนออกไปก่อน
ออกไป นี่เข้าดูก่อน
เออเข้าดูตรงนี้
ออกไปเริ่มกันใหม่ก่อน
อัดยังเน็ตอัดยัง
อัดแล้วอัดนานแล้ว ยินดีต้อนรับครับ
มาทำยินดีต้อนรับครับ
มีห้องเช่าไหมครับ
มีครับ ซ้ายมือคุณท่านได้เลยครับ
ดีค่ะเดินทางซ้ายมือเลยค่ะ
ไอ้พี่แนน
พี่เน็ก ตามรถ
ไอ้ไอ้ไม่ต้องพูดเดี๋ยวให้ไอเน็ตพูดเอง มามึงเข้าไปไหมไอ้ชัด
แล้วว่าตอน
เน็ตเน็ตมึงพูดไมค์แทนพี่แนนนะ
อืม ไหนนี่เราก็มีเราอยู่คนเดียว ทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้
ว่า
โอ๊ย
ทำไมพูด
มายังไงมาออกมา เอาพัดลมแม่เข้าไป ออกมาอยู่ข้างนอก เอาพัดลมแม่เข้าไป
ยินดีต้อนรับครับ ต้องกินต้องการเสิร์ฟให้เราเสิร์ฟอะไรอีกไหมครับ
มึงพูดมึงพูด
เออคุณครับ ผมถามว่าคุณต้องการอะไรไหมครับ เออผมต้องการ ขออาหารหน่อยครับ
ช่วยด้วย ช่วยฉันออกไปที
เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ
เออ เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คุณต้องการอะไรให้เราช่วยไหมครับ
มึงต้องขออาหาร ขออาหารได้ไหมครับ ขออาหารหน่อย
เดินออกมาแล้วหันขวามือได้เลยครับ
ได้ค่ะไปกินตรงนู้นนะคะ
มันบอกตรงนี้
ก็ขอบอกบทก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คนนี้นะครับชื่อไอนะครับ ซึ่งเป็นผีนะครับ ไอคนสองคนนี้ก็นี่ไอน็อตเป็น ผมเป็นบ่อยนะ อ่ะเดี๋ยว อันนี้เป็นคนที่มาพักอยู่ที่นี่นะโอเค
อ่ะพี่แนนแปล
เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ
อ้าวเวลาว่างจังเลยอ่ะ เวลาว่างจัง
ฉันออกไปที ฉันติดที่นี่อยู่ที่นี่มาหลาย
เวลาว่างจังมาหาอะไรเล่นกันไหมพี่แน
หลายปีแล้วช่วยฉันด้วย
น เสียงอะไรนะ
มาใกล้ๆ
ฮะ
เออต้องการอะไรให้ช่วยไหมครับ
ต้องการให้ออกไปไกลๆครับ
เขาขอมาแล้วก็ต้องไปว่ะ
สัตว์ เออเกิดอะไรขึ้นครับ
มีอะไรเหรอคะ จะช่วยอะไรไหม
เออไม่มีอะไรครับ
เห็นคุณตะโกนกันนะคะ
ไม่มีอะไรครับผมแค่เล่นแพ้ครับบอกเด้งครับเล่นแพ้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเห็นคุณตะโกนโหวกเวกโวยวายกันนะคะ อ๋อ ทีหลังอย่าเล่นเสียงดังนะคะ
ครับครับ
อากาศอะค่ะอากาศหายใจอยู่แล้วอีบ้า
เล่นต่อเอาตั้งวงไอสัตว์นี่ มาเรามาเล่นกัน
ช่วยด้วย
เสียงอะไรน่ะต้องขึ้นไปดูซะแล้ว
ช่วยฉันออกไป
เออคุณครับเราขอแจ้งว่าเราทางเราอาจจะไม่อยู่ตอนนี้นะครับผมผมจะออกไปข้างนอกไปหาซื้ออะไรมาตุนไว้นะครับ นะครับเดี๋ยวอาจจะไม่อยู่สักพักนะครับ
ด้านบนก็ไม่มีอะไรนี่ พี่แนนมึงต้องมาหาในกูแล้วพี่แนน
ทำไมพี่แนนไม่มีบทวะ
เอาโทรศัพท์มึงมึงต้องมึงมึงมึง
ก็ขอจะบอกว่าก็
ไอไอไอ
เสียงพี่แนนอาจจะ
ไอขอพูดแทนพี่แนนเลยนะตรงเนี้ย
เบาไปนะครับ
อะไรเนี่ยแกต้องตายไม่ จริง ไปถามเจ้าของร้านดีกว่า
กูไม่อยู่กูไม่อยู่
หัวหน้า
ว่าแกจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่
เออทำไมอันนั้นคือป้ายอะไรเหรอครับ
ผมกลับมาแล้วครับ ต้องการอะไรครับ
มันเป็นป้ายลึกลับนะคะห้ามทุบนะคะ
อ๋อโอเคครับโอเค นี่งั้นว่า เออน็อต นายคุยกับใครอยู่เหรอ ถามบอยดูสิ บอยบอย เออ ที่นี่น่ะ
ไม่ตอบวะ
ที่นี่มีนายอยู่คนเดียวใช่ไหม ที่นี่มีนายอยู่คนเดียวใช่ไหม
เออที่นี่เรามีกันอยู่คนเดียวกันนะครับ
พูดแล้วเนาะ
เรามีอยู่คนเดียวนะครับ
อ๋อ แล้วนี่ใครอ่ะ ผมสีฟ้าเนี่ย มี มี หูสีชมพูดำ ตาม่วง ส้ม เสื้อเขียวดำ ใครเหรอครับ
ผมนี่ครับเขียวดำ
ไอ
ช่วยด้วย
ไม่มีอะไรครับ เคาน์เตอร์เราไม่มีคนใช้นะครับ เคาน์เตอร์เราไม่มีใครอยู่นะครับ
ก็ผมเห็นคนอยู่เนี่ย
ไม่มีครับ คุณอย่าเถียงผม
จริงๆ ผมเห็นคนอยู่นี่
ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อผม คุณลองถามเพื่อนคุณดูสิว่าเห็นไหม
นาย เห็นคนที่อยู่เคาน์เตอร์ไหม
เชิญคุณเข้าห้องไปก่อนนะคะ
เข้าห้องพี่นายเข้าห้อง
เออถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรเชิญเข้าห้องนะครับ
มาดิสักมึงไปเกย เข้าไม่ได้อีกแล้ว พี่แดง มึงเข้าไปไหม
เฮ้ย ในนี้ไม่เห็นมีใครเลย เขาพูดไปได้ไง
เธอใช้สะกดจิตให้พูดไม่ชัดนะ
มึงพูดดังๆหรือเปล่า อ่ะ นะนะเนาะนี่เนาะนะ เออไม่ไม่
ตอนไหนจะเช้านะ
ฉันไปอะอะไรไปเนี่ย
ฉันขี้เกียจอยู่แล้ว
นอนนอนแป๊บนึง
ช่วยฉันออกไปที ช่วยด้วย
งั้นเราก็ไปพักผ่อนอยู่ข้างบนดีกว่า
นี่แนนเสียงอะไรนะ อะไออู
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เห็น
เธอลงมานะ
ฉันต้องไปดูหน่อยแล้ว
มีอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรครับผมแค่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแค่นี้แหละครับ
นี่คุณได้ยินเสียงอะไรมากมายไหมฮะ ผมบอกแล้วว่าผมมีอยู่คนเดียว คุณจะมีอะไรกับผมอีก
ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ
ไม่สนใจไม่ได้หรอกครับผมต้องออกไปดูเดี๋ยวนี้
อืม
คุณก็ระวังโดนผีหลอกนะคะ
ไอ้เหี้ยไปใช่อย่างนั้น ไปที่เคาน์เตอร์
เรามา
ไปที่เคาน์เตอร์ ไปที่เคาน์เตอร์
เราไปที่เคาน์เตอร์ดีกว่า อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือก็ได้
เฮ้ย อะไรอะแนน เราอ่านไม่ออกเลย
มีอะไรเหรอคะ
ขอแว่นหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับ จะขออะไรนะครับ
เจ้าของร้าน ขอแว่นหน่อยมีไหมครับ
ก็ผมบอกว่ามีผมอยู่คนเดียว คุณไปดูใคร
อาจจะแว่นอาจจะอยู่ในกระเป๋าคุณก็ได้นะคะ ทางเราไม่มีให้หรอกนะคะ
มีแต่ปลากระป๋องครับ
<laughs>
คุณลองไปเช็คดูสิ
อ๋อผมเจอแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไอ้ชักมึงถอย ถอย ถอย
<laughs>
อะไรเนี่ย แกต้องตาย แกจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่ ไอ้สัตว์มึงอย่ามาบ้า ช่วยข้าด้วย ใครกันน่ะ ตอน
เฮ้ยพวกคุณเอาดาบมา
พวกแกต้องตาย พวกแกจะไม่ได้ออกไปจากที่โรงแรมนี้ รวมทั้งวัยด้วย
แกเจ้าของร้าน
พวก
แกเป็นวิญญาณใช่ไหมหรือไม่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 
พวกแกต้องตาย ถ้าพวกแกไม่ไปพูดไปเกิดถ้าพวกเธอไม่ได้ ถ้าพวกเธอทำให้ฉันไปพูดไปเกิดไม่ได้พวกเธอจะไม่ได้ไปออกออกไปจากที่นี่
เก็บดาบเก็บดาบก่อนได้ไหมครับ
ถ้าพวกเธอไม่ช่วยฉัน ไม่ใช่ฉันหรอก
นี่บอย เนี่ยมาอยู่ข้างๆผมแล้วเนี่ย ใครเนี่ย
ไหน
ไม่ได้เดินทะลุตัวคนได้นี่
ไม่เห็นมีใครเลยนี่มีแต่กำแพงนี่คุณบ้าหรือเปล่า
ผมไม่ได้บ้าผมเห็นจริงๆ เมื่อกี้ผมเห็นหลุมศพก่อนเขามาด้วย
มันไม่มีใคร หลุมศพใครโรงแรมนี้มีหลุมศพแค่หลุมศพเดียว
ก็ผมเห็นหน้าคนคนที่อยู่เคาน์เตอร์อะชื่อเหมือนกันเลย เขาเป็นปู่ผมเองเอ้ยเป็นปู่พี่แนน
ก็ เอ้า เออ คุณรู้ได้ไงเนี่ย เขาเป็นคนว่าจ้างผมมานะ
แกเป็นเจ้าของ บอยเป็นแฟนฉันก็บอยเป็นแฟนฉันเอง
ฮะ เขาเป็นแฟนผมเขาพาผมมาทำงานคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ใช่ผีคุณเป็นบ้าเหรอ
ไม่ใช่ปุ ย
ฮะ ขอถามหน่อยพวกคุณเป็นบ้าไปแล้วแฟนผมเขาเสียชีวิตไปนานแล้วคุณเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
เออ เดี๋ยว ใครเนี่ย หน้าตาเหมือน จิ้งจอก ตาสีม่วง สองสีตา มีหางสีเสื้อสีดำเขียว
ผมเองผมเอง
รองเท้า ผมสี ฟ้าเขียว รองเท้าฟ้าเขียว ใครกันอะ
คุณอย่ามาพูดถึงนามแฟนผมนะไม่งั้นคุณจะ
บอยเธอพูดไม่ชัดไม่ใช่เหรอ
ต้องถูกเด้งออก
เธอพูดโดนมนต์ดำฉันอยู่นะ
ถ้ากูเห็นผีอะ
พวกคุณเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ผมไม่รู้ ผมรู้แค่อย่างเดียว ผมโดนแล้ว โดนแล้ว ผมตอนนี้ผมโดนแน่นอนเลยเนี่ย เชื่อเลยเนี่ย
ไอ้น้องชายนายอ่ะต้องจำไว้นะ นายจะมาทำงานกับพี่ไม่ได้ เพราะเราน่ะอันพี่จำนายได้อยู่นี่ก็คือแนนใช่ไหม ส่วนนี่ก็คือว่าชื่อน็อตซึ่งเป็นน้องของ พี่เอง
ไม่จริง พี่ผมตายไปแล้วไม่จริง
อ๋อ ว่าเธอจำฉันได้ไหม
เฮ้ย
ไม่จริง
พี่ยังไม่ตายพี่ยังอยู่โรงแรมนี้น้องอย่ามั่ว
ไม่จริง พี่
ฉันพี่เธอไง
พี่เขย ฮะ จำพวกพี่ไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่ พี่
พี่ผมตายไปแล้ว
ก็ พี่นายตายไปแค่คนเดียวก็ยังเหลือพี่อยู่ไง
ก็รถฉันไงแต่ฉันชอบ
พี่จะให้ผมทำอะไรบอกมาได้เลย
อย่าไปเชื่อ
พี่แจ๊พี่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 สามคนอันนี้เป็นน้องเล็กสุด
จะให้กูช่วยที่อะไรเนี่ย
พี่ยังไม่ตาย อย่าไปเชื่อคนแถวนั้นว่าพี่ตาย
นี่แน่
ผม ผมเพิ่งไปเผาศพเขามา เขาตายแล้วไปหลายปีแล้วด้วย
อย่าพูดมั่ว อย่ามาพูดมั่วไอ้น้อง
ถ้างั้น ถ้างั้นผมจะปลดปล่อยวิญญาณพี่ไปสู่สุคติ
ใช่ไหมแนน อย่าเอาดาบมาเล่น
เห็นด้วย
เพิ่งไปเผาศพเหรอ
ไม่เห็น
แต่เธอบอกตายไปหลายปีแล้ว อย่ามายุ่งฉัน
พี่ไปดีเถอะพี่ พี่อย่ามายุ่งกับผมอีกเลย ทั้งสองคน ไป
ถ้ากูยังไม่ตายทำไมกูต้องโดนด้วยวะ
มึงก็ตายกูรู้ค่ะ
ยังไม่ตายโออะไรเนี่ย <laughs> ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตายอะไรเนี่ย โอ้พี่อยู่คนเดียวน้องได้ไปเผาศพพี่ไหมนะฮะหรือเปล่าพี่ยังไม่ตายอะฮะ
เรื่องนี้จะไม่จบ ง่ายๆแน่
พี่ผมจะปลดปล่อยวิญญาณพี่
เธอเป็นคนที่ผลักให้ฉันรถ โดนรถชน อย่ามายุ่งกับฉันกับไว้
พี่พูดอย่างนี้
อย่ามาจอมล้างจอมผลาญเลยพี่พี่จะเป็นวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนอย่างนี้ไม่ได้นะพี่
<laughs> พูดอย่างนี้
พี่ต้องไปเกิดใหม่นะพี่ ผมไม่อยากให้พี่มาอยู่อย่างนี้
โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก เอ้าโยกโยกโยก
ฉันจะอยู่ที่นี่ไม่ว่าฉันจะร้องเรียกเท่าไหร่ พวกเธอไม่มีวันมาเด็ดขาด
พี่ก็ต้องปล่อยพวกผมไป
มันหนังสั้นหรือมันหนังยาววะเนี่ย
ไม่มีทาง
ถ้าเกิดไม่มีทางผมก็ต้องทำให้มันมีทาง ผมจะปลดปล่อยพวกพี่แล้วผมจะออกไปจากที่นี่ซะ
ไม่มีทางเด็ดขาด
ไม่ได้ ไม่ให้ไป
ฉันเพราะพวกเธอทำให้ฉันพลาด
พี่ ผมจะมีอะไรจะบอก พี่
ส่งมีดมานะ
ลาก่อนนะพี่ พี่จงไปสู่สุคติเถอะพี่
แหมพูดอย่างนี้ตบกันเลยไหม
เอาไหมล่ะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
เธอไม่มีไม่มีวันสามารถรู้ทางได้
ตีใครน่ะ แนน น้องเราตีใครอ่ะ
ขึ้นได้
เฮ้ยตีใครอ่ะน้องชาย น้องตีใครเอ้ยตีพี่ทำไม อย่ามาตี
แกก็ตายแล้ว แกก็ตายแกก็ตาย
ยังไม่ได้ตาย
ตาย จะไปสู่กับสุคติซะ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยยังไม่ตายมึงได้ไปเผาศพกูหรือยังนะ
ไปเผามาแล้ว
กูยังไม่ตาย
กูไปเผามาแล้ว
ยังไม่ตายอย่ากวนตีน
ไปเผามาแล้วไม่กูบอกว่าไปเผามันแล้วไปเผาทั้งสองคน แกน่ะเป็นคนขับรถแล้วแกก็ขับตกตาย
แกนี่มัน
ในที่สุดเราก็ อันไปส่งดวงวิญญาณของผู้พี่ได้แล้ว เราก็จะมานั่งเล่นเล่นปักเด้งกันต่อ
ปักเด้งคอง
มาเล่นปักเด้งต่อ
<laughs> ข้าพี่ชายได้ลงคอ โหอะไรเนี่ย
ปักเด้งต่อปักเด้งต่อ
โอเคครับหนังสั้นสเต็ปที่หนึ่งก็จบกันอันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
จะตายอีกแล้ว
ถ้าเกิดได้ยินเสียงไอหรือไม่ได้ยินก็คอมเมนต์บอกนะครับผม โอเคครับหนังสั้นคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ
เฮ้ย
บายบายครับสวัสดีครับ
ไปพูดสรุปกันดีกว่าไหมฮะ
สรุปกันดีกว่ามา
มานี่ มายืนนี่ มานี่ มานี่
บอกไอดิ บอกไอดิ บอกไอ มา
พี่ไอซ์มายืนอยู่นี่ก่อน
แล้วแต่มาเรามาสรุปกัน
พี่แอนมึงมาด้วย
เรามาสรุปว่าคลิปนี้ได้อะไรกันมั่ง มา เริ่มจากไอซ์ก่อนเลย คลิปนี้เราได้อะไรมั่ง อย่ามาถามนะ ไอซ์เริ่มจากเธอก่อนเลยว่าคลิปนี้เราได้อะไรกันมั่ง กับการแสดง
ฉันจะเผาโรงแรมนี้
กับการแสดง ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง <laughs> บอกว่าอะไรอะไรจากคลิปนี้
เอ้ยคนถ่ายได้อะไรจากคลิปนี้คนถ่าย
ก็ได้ความรู้สึกที่ alert alert นะครับ
อันเลือดออกตบด้วยดาว
อ่ะแล้วน้องชายผมล่ะได้อะไรมาจากคลิปนี้
คลิปนี้เราได้ เพราะว่าให้เรารู้นะว่าปราสาทร้างโรงแรมร้างอ่ะ มันเป็นที่รกร้าง คุณไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้ ถ้าคุณเข้าไปอยู่คุณอาจจะเจอแบบนี้นะ เข้าใจไหมคะ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย อ่ะลืมบอกไป ของฉันเป็นไอจัง Channel นะคะ
<laughs> เอาแล้วตีด้วยนะ โอเคแล้วก็ขอฝากติดตามไอจัง Channel ด้วยนะครับผม
ตีทำไมลูกไอ้ด็อก